นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุน มาเนต เล่นใหญ่ค่ะ ด้วยการป่าวประกาศฟ้องผู้นำระดับโลกหลายคนว่ากัมพูชานั้นโดนไทยกระทำอย่างไรบ้าง กระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชาได้มีการเผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ระบุว่านายฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้ร้องขอการสนับสนุนจากผู้นำอาเซียนและผู้นำโลก เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและข้อตกลงทั้งหมดระหว่างกัมพูชาและไทยอย่างเต็มรูปแบบและมีประสิทธิภาพ ประชาสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะก็ยังระบุว่านายฮุน มาเนตได้มีหนังสือถึงนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนคนปัจจุบัน รวมถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของอเมริกา ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส และนายอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติ และอันนาลีนาแบร์บอกประธานสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติสมัยที่ 80 คือส่งจดหมายถึงทุกคนเลยนะคะ โดยการสื่อสารในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อดึงความสนใจของผู้นำโลก ให้ตระหนักถึงสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและเสถียรภาพระหว่างประเทศทั้งสองและภูมิภาคโดยรวม ในจดหมายของนายฮุน มาเนตเนี่ยก็ได้แจ้งให้ผู้นำโลกเหล่านี้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ยังมีความขัดแย้งขยายออกไปนอกเหนือพื้นที่เดิมในจังหวัดพระวิหารแล้วก็จังหวัดอุดรมีชัย และจำเป็นต้องเรียกร้องให้เคารพเงื่อนไขและข้อตกลงหยุดยิงที่ได้บรรลุในการประชุม GBC และ RBC เมื่อเร็วๆนี้นะคะ โดยจดหมายนี้อ้างว่าเมื่อ 12 สิงหาคม 68 กองกำลังไทยได้ขยายพื้นที่ขัดแย้ง มีการวางรั้วลวดหนาม มีการวางเครื่องกีดขวางและยื่นคำขาดและไล่ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ตั้งถิ่นฐานอันยาวนานในหมู่บ้านโชคชัย หรือบ้านหนองจาน และไพรจันทร์หรือบ้านหนองย่าแก้วในจังหวัดบันเตียเมนเจย แถลงการคล้ายๆกับโฆษกรัฐบาลเมื่อสักครู่ แล้วก็ย้อนกลับไปถึงต้นสถานการณ์เมื่อ 12 สิงหาคมว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ทหารไทยเนี่ยเข้าไปไล่ชาวกัมพูชาในพื้นที่ของคนกัมพูชา นี่มีการไล่เลียงพื้นที่แบบนี้ รวมถึง ครอบครัวชาวกัมพูชา 25 ครอบครัวก็ถูกปิดกั้นจากบ้านเรือนไร่นา โฆษกกองทัพไทยที่ขู่ว่าจะขับไล่ประชาชนออกไปอีกในอนาคตอันใกล้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อครัวเรือนหลายร้อยครัวเรือน และนอกจากนี้ยังอ้างถึงแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ โดยในแถลงการก็บอกว่าจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้กองทัพไทยมีเจตนาที่จะใช้กำลังทหารเข้ายึดครองพื้นที่อีก 17 แห่งในจังหวัดต่างๆ ตั้งแต่โพธิสัตว์ไปจนถึงเกาะกง ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชาด้วย แล้วก็บอกว่าทางฝ่ายไทยเนี่ยได้มีการดำเนินการอ้างอิงแผนที่ที่ร่างขึ้นแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ เป็นการกระทำที่ของไทยที่พยายามในการกำหนดเขตแดนแต่เพียงฝ่ายเดียวโดยใช้กำลังมีการละเมิดข้อตกลงต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แถลงการนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันเนี่ยนะคะ แล้วก็ ก็พยายามจะฟ้องกับผู้นำโลกแล้วค่ะว่าไทยเราได้กระทำการในสิ่งที่มันผิดไปจากข้อตกลงอย่างไรมีการบังคับใช้กฎอัยการศึกนอกอาณาเขตของไทยถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาอย่างไม่อาจยอมรับได้และเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนรวมถึงกฎหมายกฎบัตรต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกัมพูชาเลยต้องแสวงหาการสนับสนุนจากผู้นำโลกทุกคนแล้วก็หวังจะให้เกิดการกดดันนะคะสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการให้เกิดการยึดมั่นเคร่งครัดต่อการหยุดยิงตามข้อตกลงในการประชุม GBC RBC และให้ยุติการดำเนินการฝ่ายเดียวทั้งหมดโดยทันทีห้ามใช้กำลังกับพลเรือนและทรัพย์สินการรื้อถอนสิ่งกีดขวางที่สร้างใหม่เช่นลวดหนามและยางรถยนต์ในพื้นที่ที่ชาวกัมพูชาอาศัยอยู่มานานหลายทศวรรษในพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการกำหนดเขตแดน ต้องระงับแผนการขับไล่โดยบังคับและอนุญาตให้ชาวกัมพูชาที่ถูกขับไล่ออกไปแล้วสามารถกลับบ้านเกิดในที่ดินของตัวเองได้นะคะรวมถึงต้องมีการปล่อยตัวและส่งกลับทหารกัมพูชา 18 นายซึ่งขณะนี้ถูกควบคุมตัวโดยไทยโดยทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขนี่คือสิ่งที่ฮุน มาเนตต้องการให้ผู้นำโลกกดดันมาอย่างประเทศไทย อ่ะทีนี้มาดูย้อนกลับมา ฝั่งไทยบ้างนะคะฝั่งไทยนอกจากเมื่อสักครู่เป็นการแถลงการไทม์ไลน์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากทางกองทัพบกแล้วกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีการออกแถลงการด้วยเช่นเดียวกันค่ะว่าไทยเรานั้นได้มีการดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนตามหลักกฎหมายสากลและก็ยึดถืออดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดนะคะ ในแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศนั้นขอย้ำประเด็นสำคัญสำคัญดังนี้ค่ะประเด็นแรกต้องเน้นย้ำว่าพื้นที่ที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนค่ะ นี่คือประเด็นแรกที่กระทรวงการต่างประเทศชี้แจงการดำเนินมาตรการดังกล่าวของฝ่ายไทยอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนการเข้ามาเพื่อพยายามขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจนทำให้เจ้าหน้าที่ไทยจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บรวมทั้งรื้อถอนสิ่งกีดขวางของฝ่ายไทยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไทยในหลายมาตราประเด็นที่2ค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้แสดงความอดกลั้นอย่างสูงสุดไปโดยตลอดและได้ใช้เวลาชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวกัมพูชาอย่างไรก็ดียังคงมีการยั่วยุและดำเนินการรุกล้ำอย่างต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชาส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจำเป็นต้องระงับเหตุตามหลักสากลโดยใช้มาตรการที่ได้สัดส่วนและเหมาะสมต่อสถานการณ์เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลาย ประเด็นที่ 3 การปลุกระดมยั่วยุให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงและก่อความไม่สงบของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่นี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายให้คำมั่นที่จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเป็นสิ่งที่ขาดความรับผิดชอบไม่สร้างสรรค์อีกทั้งไม่ยึดถือผลประโยชน์และความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้ง แล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่ะฝ่ายไทยขอเรียกร้องให้กัมพูชายุติการปลุกระดมและยั่วยุให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงและก่อความไม่สงบในพื้นที่ดังกล่าวรวมถึงละเว้นการกระทำใดๆที่จะเป็นอุปสรรคต่อการลดความตึงเครียดและการหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ เป็นแถลงการที่มีความชัดเจนและหนักแน่นนะคะถือว่ากระทรวงการต่างประเทศ ได้ออกแถลงการได้อย่างชัดเจนหนักแน่น ย้ำถึงการดำเนินการของเราและย้ำถึงพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเรา นอกจากนั้นค่ะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะทางโฆษกกองทัพบก ก็ได้มีการตอบข้อ เรียกว่าเป็นการตอบข้อโต้แย้งของฝั่งของกัมพูชาว่ามีการบิดเบือนอย่างไรบ้างในแถลงการของฝั่งกัมพูชาค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ล่าสุดพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะได้ออกมาชี้แจงต่อสถานการณ์ต่อแถลงการนี้ซึ่งก็พบว่ามีเนื้อหาบิดเบือนคือ อย่างที่ไล่เลียงว่าฝั่งกัมพูชามีแถลงการ ของทั้งโฆษกรัฐบาลด้วยแล้วก็มี จดหมายแถลงการของฮุนมาเนตส่งไปยังผู้นำโลกด้วยซึ่งพบว่ามีการบิดเบือนในหลายประเด็น ทางกองทัพบกของไทยจึงต้องออกมาชี้แจงเป็นประเด็นต่างๆดังนี้นะคะประเด็นแรกเอาเรื่องของพื้นที่เขตแดนก่อนนะคะกรณีที่อ้างว่าชาวกัมพูชาเหล่านี้กำลังออกไปปกป้องที่ดินตามกฎหมายของตนเองจากการถูกฝ่ายไทยละเมิด ขอชี้แจงว่าที่ดินบริเวณนี้อยู่ในเขตแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจนค่ะอีกทั้งไม่ได้อยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ของกัมพูชาแต่อย่างใดชาวบ้านกัมพูชากลุ่มดังกล่าวได้เจตนารุกล้ำเข้ามาอยู่อาศัยอย่างผิดกฎหมายในเขตแดนของประเทศไทยมาเป็นเวลานานโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชารู้เห็นและทราบมาโดยตลอดซึ่งฝ่ายไทยได้เคยทำการประท้วงหลายครั้งในทุกระดับแต่ฝ่ายกัมพูชาเพิกเฉยแล้วก็ไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาแต่อย่างใดและด้วยจุดเกิดเหตุเป็นเขตพื้นที่ของประเทศไทยอย่างชัดเจนผู้ปฏิบัติหลักจึงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประจำพื้นที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ทหารอย่างที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามบิดเบือนสายตาชาวโลกค่ะ ประเด็นแรกประเด็นที่2ค่ะมีการกล่าวถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยิงกระสุนยางและระเบิดควันใส่พลเมืองกัมพูชาและใช้อุปกรณ์เครื่องเสียงทำลายแก้วหูและสมองฟังดูน่ากลัวมากแล้วก็ดูรุนแรงมากนะคะสำหรับกรณีนี้ ก็มีการชี้แจงว่านี่เป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนหลักสากลตามความเหมาะสมของสถานการณ์โดยใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองเมื่อมีการพูดคุยเจรจาแบบสันติวิธีไม่ได้ผลทั้งนี้เพื่อต้องการควบคุมฝูงชนชาวกัมพูชาที่มีลักษณะท่าทีที่ก้าวร้าวและแสดงอารมณ์ที่รุนแรงโดยส่วนใหญ่พกพาท่อนไม้ยาวเป็นสิ่งเทียมอาวุธและมีทีท่าว่าจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยรวมถึงมีการบุกทำลายสิ่งกีดขวางของทางการไทยด้วย ข้อชี้แจงประเด็นที่ 3 กรณีที่มีการขอประณามความรุนแรงที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยกระทำต่อชาวกัมพูชาและพระสงฆ์ เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ไทยยุติการละเมิดและความรุนแรงเหล่านี้ก็มีการชี้แจงว่า สำหรับกรณีนี้ฝ่ายไทยขอประณามเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาที่มิได้มีท่าทีที่จริงใจต่อการแก้ปัญหาการชุมนุมและขอประณามผู้ชุมนุมชาวกัมพูชา ที่พยายามใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อป้องกันตนเองและระงับเหตุเฉพาะหน้าค่ะ กรณีที่ 4 กรณีเรียกร้องให้ฝ่ายไทยเคารพข้อตกลงหยุดยิงและพยายามแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีโดยยึดหลักสากลข้อตกลงที่มีต่อกันและกฎหมายระหว่างประเทศ ต่อกรณีนี้ ชัดเจนว่าเป็นฝ่ายกัมพูชาที่ไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิงด้วยการยั่วสนับสนุนให้มวลชนมารุกล้ำดินแดนไทยและบิดเบือนข้อมูลข่าวสารเพื่อหวังให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของฝ่ายไทยการดำเนินการของฝ่ายไทยเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ฝ่ายกัมพูชาเจตนาสร้างขึ้นอย่างเป็นระบบด้วยความอดทนอดกลั้นเพื่อพยายามแก้ไขการเผชิญหน้ากันด้วยความรุนแรงที่อาจพัฒนานำไปสู่ความขัดแย้งทางอาวุธครั้งใหม่ โดยโฆษกกองทัพบกก็ย้ำนะคะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของไทยการที่ชาวกัมพูชาบุกรุกเข้ามาทำลายสิ่งของทางราชการและก่อจลาจลบนแผ่นดินไทยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายจึงต้องถูกดำเนินการตามกระบวนการและยืนยันว่าการดำเนินการของฝ่ายไทยเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนตั้งแต่การเจรจาการแจ้งเตือนและควบคุมการจลาจลตามหลักสากลโดยใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองที่สำคัญพบว่าเจ้าหน้าที่ทหารของกัมพูชาที่ร่วมในเหตุการณ์กลับไม่ห้ามปรามค่ะและมีท่าทีสนับสนุนการจลาจลนอกจากนี้หลังเกิดเหตุการณ์ฝ่ายกัมพูชายังออกแถลงการบิดเบือนข้อมูลของทั้งหมดนี้แสดงถึงเจตนาของฝ่ายกัมพูชาในการใช้ประชาชนออกหน้าในการรุกล้ำดินแดนไทยและความไม่จริงใจในการแก้ปัญหาในพื้นที่ชายแดนตามข้อตกลงหยุดยิงย้อนแย้งกับภาพลักษณ์ที่รัฐบาลกัมพูชาพยายามสร้างต่อสังคมโลกว่าเป็นผู้แสวงหาสันติภาพค่ะโอ้โห ชัดเจนตรงไปตรงมาและเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ ก็อย่าหวัง <laughs> ฉันคิดว่ายากมากนะกับการที่จะได้ มา ถามหาความจริงใจในการที่จะมาจบปัญหานี้แล้วก็นำไปสู่การ เปิด ชายแดนระหว่างกันเนี่ยนะคะ น่าจะยากมากคือตอนแรกก่อนหน้านั้นก็ดูมีทีท่าว่าอาจในการพูดคุยระหว่างผู้นำ ตัวแทนของทั้งสองชาติเนี่ยก็ดูแล้วก็น่าจะจบลงมีสัญญาณที่ดีแต่พอมาเป็นแบบนี้มีการพยายามจะสร้างสถานการณ์มีการยั่วยุแล้วพอเจ้าหน้าที่ไทยดำเนินการไปตามมาตรการตามหลักการสากลก็กลับไปฟ้องว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วโดน ก็ไปบิดเบือนอีกว่าพื้นที่นี้เป็นของกัมพูชาเรา ไปดำเนินการแบบรุนแรงเกินกว่าเหตุโอ้โหอันนี้ ดูแล้วน่าจะจบยากค่ะกับเรื่องนี้แต่ว่ามันจะกลายเป็นพัฒนาการของเหตุการณ์ที่นำไปสู่จุดเดิมหรือเปล่าฟังตอนแรกฟังดูเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนสถานการณ์อาจจะดีขึ้นจนนำไปสู่การพิจารณาเรื่องการจะเปิดชายแดนแล้วอะ ถึงแม้ว่าคนไทยจะไม่ชอบใจก็ตามไม่ชอบใจทั้งเรื่องนี้แล้วก็ไม่ชอบใจรัฐมนตรีที่ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะ แต่ว่าก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องนั้นแต่ว่าพอมาเห็นแบบนี้แล้วยากค่ะ ยากมากที่จะกลับไปสานสัมพันธ์กันได้แบบเดิม